ข่าวดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและศิษยานุศิษย์ทุกท่าน วัดลาดขาม อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อสมทบทุนนำรายได้ไปตีฝ้า หลังคา ปูกระเบื้อง พื้นอุโบสถ และบูรณะซ่อมแซม ศาสนสถานภายในวัดที่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ โดยได้ดำเนินการจัดสร้างเหรียญวัตถุมงคล สาม รุ่น ดังนี้ หนึ่ง เหรียญที่ระลึกในงานพระราชทาน เข็มเกียรติคุณ วันอนุรักษ์มรดกไทย สอง เหรียญจกเงินจกทอง เฮเฮฮาฮา สาม เหรียญพระสังถอดรูปเงาะเทวดาเรียกทรัพย์ สร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด ราคาชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สาม เจ็ด